การเป็นอาสาสมัครกู้ภัยนั้นถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่มีความกดดันไม่แพ้กับหมอเพราะอาสากู้ภัยเป็นคนแรกๆที่จะเข้าไปถึงตัวคนเจ็บได้เร็วที่สุดสำหรับช่วงนี้เราจะไปดูกันครับว่าทำไมคุณกบถึงเลือกที่จะเป็นอาสาสมัครกู้ภัย คุณผู้ชมครับแน่นอนเลยนะครับการที่เข้ามาเป็นอาสากู้ภัยนั้นก็ต้องเสียสละเวลาส่วนตัวนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องพบกับความเสี่ยงบนท้องถนนนะครับเนื่องจากต้องใช้ความเร็วเวลาที่จะกู้ภัยนั่นเองนะครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดการเป็นอาสากู้ภัยไม่มีรายได้แต่อย่างใดนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นครับในช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับจะมาพูดคุยกับพี่กบนะครับว่าทำไมเขาถึงยังเลือกเป็นกู้ภัยครับพี่กบครับต้องถามถึงจุดเริ่มต้นก่อนเลยครับว่าเข้ามาเป็นกู้ภัยได้ยังไงครับ
โดนปลูกฝังตั้งแต่เด็ก
อืม
คือทางบ้านผมเขาเป็นกู้ภัยอยู่แล้ว ก็คือทางคุณลุงเขาเป็นกู้ภัย
อืม ครับ
ออกกับลุงตั้งแต่เด็กๆอะครับ
หมายถึงว่าติดรถกับลุงไปคอยกู้ภัยบนท้องถนนเลย
ใช่ครับ
ตอนนั้นประมาณกี่ขวบแล้วฮะ
รู้สึกว่าสักเจ็ดแปดขวบอะครับ
อืมก็เป็นสิ่งที่ได้รับการปลูกฝังมามาจนถึงปัจจุบันนี้ครับพี่กบครับ กี่ปีแล้วครับที่เป็นกู้ภัย
คือ ทางกู้ภัยเขาจะมีนโยบายคืออายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ถึงจะได้เข้าเป็นอาสาสมัคร
อืม อืม
ก็คือตอนนี้ก็ได้ หก ปีครับผม
ปีแล้ว
ใช่ครับ
ก็นานพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จุดที่เป็นจุดข้อดีในอาชีพนี้ที่สอน กับพี่กบนี่คืออะไรฮะ
ก็คือการได้ช่วยเหลือผู้อื่นครับ คือช่วยเหลือเพื่อนร่วมทาง
หลายๆครั้งที่ไป ช่วยเหลือคนบนท้องถนนแน่นอนเราต้องใช้ความเร็วในการขับรถ
ใช่
ตัวนี้ทางฝั่งของพี่กบเองมีประสบการณ์แบบที่จะไปช่วยคนอื่นแต่ตัวเองกลับจะต้องเกิดอุบัติเหตุเองอย่างนี้มีไหมฮะ
ก็สดๆร้อนๆเมื่อช่วงเช้า
เป็นไงครับพี่
คือ ทางสมาคมแจ้งมาว่ามีรถชนกัน ก็ ไป พอไปถึงเนี่ย คือตรงที่ผมอยู่ไม่มีฝน แต่พอตรงที่เกิดเหตุเนี่ยคือมันมีฝนตกอยู่
อืม
ก็คือจะถนนจะลื่น พอไปถึงปุ๊บ เราเห็นแล้วเราก็ชะลอแต่เบรก แต่คือรถคันหน้า เหมือนว่าเขาตกใจหรืออะไรสักอย่างเนี่ย เขาเบรกคือเบรกกระทันหันเลย ผมก็ต้องเบรกตามแล้วก็รถหมุน
อ๋อ
ครับผมก็แทบ เกือบจะชนเข้าเหมือนกันครับ เกือบได้เก็บตัวเองอยู่
มีเหตุการณ์ครั้งอื่นๆไหมครับ
ก็มีก็ยังมาก็รถตัดหน้าครับ ออกตัดหน้าก็คือเราใช้ความเร็วไปเงี้ย เปิดไฟเปิดเสียงไป เขาอาจจะไม่เห็นหรือไม่ได้ยิน ก็ออกมาตัดหน้าเราก็ชั้นชิดเราก็ต้อง หักหลบเอาหรือว่าเบรกเอาอะไรยังไงครับ แต่ก็ไม่ถึงกับชนไม่ถึงกับอะไร
จากคำพูดของคุณพ่อที่บอกกับพี่กบก่อนที่จะเสียชีวิตบอกตลอดเลยว่าอย่าขับรถเร็วอย่าขับรถเร็ว
ใช่ครับ
มาถึงทุกวันนี้ได้นำคำสอนของพ่อมาใช้ในชีวิตประจำวันไหมครับ
ก็ใช้ครับ แต่คือช่วงเวลามีเหตุจริงๆก็คือก็ต้องเร็ว
อืม อืม
ครับผมเราก็ต้อง เหมือนว่าทุกนาทีก็มีค่าสำหรับทุกชีวิต
ครับ
ที่รอเราอยู่
การเป็นอาสากู้ภัยเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะถ้าเข้าถึงตัวผู้ประสบเหตุได้เร็วเท่าไหร่ผู้ประสบเหตุก็มีโอกาสรอดชีวิตมากเท่านั้นและหากผู้ที่ใช้รถใช้ถนนได้ยินเสียงขอทางจากรถกู้ภัยขอจงให้ช่วยหลีกทางเพื่อให้กู้ภัยได้ช่วยเหลือผู้ประสบเหตุอย่างเต็มที่นะครับ พอเกิดเหตุการณ์ที่เสียคุณพ่อในครั้งนั้นไปเราก็เป็นกู้ภัยอยู่ตอนนี้ก็ยังเป็นกู้ภัย
ใช่ครับ
เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้เรารู้สึก ไม่ดีกับการเป็นอาสาสมัครกู้ภัยไปเลยไหมครับ
ไม่ครับ มันทำให้เราเข้มแข็งขึ้นมากกว่าครับ คือเราได้รู้จักเพื่อนฝูง คือ เหมือนว่าเราประสบความเดือดร้อนอยู่เงี้ย ก็มีเพื่อน พวกกู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือเราได้อย่างเต็มที่เหมือนกัน ครับผมก็ทำให้เราแบบมีกำลังใจในการทำมากขึ้น
ทุกวันนี้เวลามีเหตุมีอะไรนี้ออกไปกู้ภัยอย่างนี้ยังมีเหตุการณ์ของคุณพ่อแวบเข้ามาในหัวไหม
ก็มีนะครับ ก็อย่าง อย่างมีผู้เสียชีวิตเงี้ย ญาติก็จะมานั่งร้องไห้ข้างศพมาอะไรก็ทำให้เราคิดถึงพ่อเออเราผ่านวันวันนั้นมาแล้วผ่านจุดนั้นมาเราก็ไปคอยปลอบเขาว่าอืมทำใจเข้มแข็งไว้อะไรประมาณนี้ครับก็คืออย่าไปเสียใจ
หรือว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่มันคล้ายๆกับเหตุการณ์ที่ ชนเสาไฟฟ้าแบบที่คุณพ่อชนมาในตอนนั้นมีไหมฮะ
ก็มีครับก็ชนเสาไฟฟ้าส่องสว่าง ก็มีเหมือนกัน ก็พอเราได้เห็นปุ๊บเราก็นึกถึงพ่อเหมือนกัน
ภาพของคุณพ่อที่ติดซากรถในวันนั้นโผล่เข้ามาในความคิดทุกครั้งเมื่อต้องเข้าไปกู้ภัยกับเหตุการณ์ที่มีลักษณะเดียวกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรื่องเลวร้ายก็ได้ผ่านไปพี่กบยังเลือกที่จะ
ใช่ครับ ทำ
ประกอบอาชีพกู้ภัยต่อ
ใช่ครับทำต่อครับ ก็อยากจะช่วยเหลือสังคมต่อไป
อืม
ครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนก็พอจะรู้แล้วแหละแต่ถ้าหลายคนไม่รู้เนี่ยก็จะบอกไว้เลยว่ากู้ภัยเนี่ย ไม่ได้ตังค์ ไม่มีตังค์ให้
ใช่ครับไม่ได้ครับ ก็คือทุกๆอย่างทุกอย่างของเราหมดจะเป็นไฟเป็นวิทยุหรือว่าเป็นน้ำมันรถเป็นรถ คือของเราทั้งหมดครับ
มีอะไรอยากจะบอกคุณพ่อไหมครับความในใจ
ก็จะบอกเขาว่าคือไม่ต้องเป็นห่วงบอกว่าตอนนี้เริ่มทำใจได้แล้ว แล้วก็ให้เขาแบบว่าให้เขาสบายใจ
ก็อยากจะบอกรักพ่อครับ แล้วก็ถ้าชาติหน้ามีจริงก็ขอเกิดเป็นลูกพ่ออีก ความดีที่ผมทำกู้ภัยนี่แหละครับ ก็อยากจะให้พ่อมารับส่วนบุญส่วนกุศลไป
และนี่คือเรื่องราวของอาสากู้ภัยวัย ยี่สิบสี่ ปีคนนี้ ที่เขาต้องสูญเสียพ่อจากเหตุการณ์รถชนเสาไฟฟ้าข้างทาง แต่เหตุการณ์นั้นไม่ได้ทำให้ความเข้มแข็งของหัวใจชายคนนี้ลดลง และเขายังคงมีศรัทธาอย่างเต็มเปี่ยมกับตำแหน่งอาสากู้ภัย สุดท้ายนี้ขอให้ดวงวิญญาณของพ่อชิดไปสู่สุคติครับ
ดึงดึงดึงประคองหัวเข้าไปด้วย ย่อย่อลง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 
เอาได้แล้วได้สีหน้าแล้วนะ